สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่นะครับ กระต่ายในวงกลมกับกระต่ายนอก ตัวนี้เป็นกระต่ายในวงกลมครับ ห้าร้อย c.p. กระเช้าสูงครับ เป็นกระเช้าใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายนอกวงกลมครับ ห้าร้อย เป็นกระเช้าเตี้ยครับ เพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับ จุดกระเช้าสูงก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ในถังเนี่ยใส่ ใส่น้ำมันก๊าซ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น น้ำมันก๊าซก็ใส่เต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับ แล้วก็ผูกไส้เรียบร้อย ก็เอาไส้มาชุบแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาส่วนใส่ถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็จุดเลยครับ อย่าลืมเอาสูบไปชุบแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ เพื่อให้มันกินลมนะครับ เวลาสูบลม เมื่อกินลมดีแล้วก็จะจุดตะเกียงได้ง่ายครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับ เป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนเลยครับ เราก็เริ่มเผา เผาไส้ครับ ไส้จากขาวก็จะค่อยๆดำ ค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกเลยครับ แล้วก็จะค่อยๆขาว จนขาวไปทั้งลูกเลยครับ แต่จุดประสงค์ที่เราเผา เผาไส้เนี่ยครับ ด้วยแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วเราเผาหลักครับ หลักวนนะครับ ให้มันร้อน เมื่อหลักวนร้อนแล้วเนี่ย กระบวนการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเป็นก๊าซร้อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นก๊าซแรงดันเนี่ย มันก็จะได้สมบูรณ์ครับ แล้วการเผาเนี่ย เราก็เผาไป สามสี่ ถ้วยเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้หลักมันร้อนนี่ก็จะทำคลิปยาวเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ทั้งสองตัวเหตุผลเพราะว่าก็เป็นตะเกียงเจ้าของเดียวอะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ตะเกียงเนี่ย บางตัวก็ถูกเปลี่ยนอุปกรณ์มาอย่างเงี้ยครับ มันเป็นชุดวาล์วแป้นบิด คือมันเป็นชุดวาล์วแป้นบิดอย่างเงี้ยครับ มันใช้ไม่ได้ครับ มันคนละเกลียว ใช้แล้วไม่ work ก็เลยเอาชุดหาชุดวาล์วแป้นบิดของกระต่ายเอามาใส่ครับ จบแล้วครับ คือก็มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่า มันใช้อะไรอย่างอื่นทดแทนได้ไหม ได้ครับ ถ้าเกลียวเบอร์เดียวกัน ขนาดเท่ากัน แต่ถ้าเกลียวคนละเบอร์ใช้ไม่ได้ครับ ขนาดไม่เท่ากันก็ใช้ไม่ได้อีก คือเนี่ยครับ ถ้าเรา ถ้าเราหาอะไรเดิมมันมาใส่ไม่ได้ หรือ อุปกรณ์ของมันนะครับ มันก็จะทำงานไม่สมบูรณ์ครับ ทั้งๆที่ระบบลมของตะเกียงกระเช้าใหญ่เนี่ยดีมากนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้อะไรที่เป็นของมัน มันก็จะกลับมาใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ตะเกียงอ่ะยังไงก็ ก็ สามารถ ฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้ปกติ แน่ๆนะครับ ใจเย็นอย่างเดียวครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุไม่ต้องรีบครับ เพราะว่า มันเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนครับ ยังไงหลักก็ต้องร้อนก่อนครับ ถ้าไม่ร้อนนี่ปัญหาเกิดเลยครับ แอลกอฮอล์พองก็เติมครับ ปิดไปสักสี่สิบทีครับ นี่นะครับ แป้นบิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ พอเรา พอเราเปิดเข็มมาที่สามนาฬิกาคือหมุนขวาไปเก้าสิบองศาครับ เสียงลมจะเดินครับ ไส้ตะเกียงจะติดเลยครับ เปิดนะครับ นี่ครับ เสียงลมเดินติดแล้วครับ ตะเกียง นี่ครับ เสียงลมจะเดินซื้อแรงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ จุดติด สมบูรณ์แล้วครับ ต่อไปก็กระต่ายนอก กระต่ายนอกก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือ ใส่น้ำมันก๊าซร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำเหมือนกันครับ เอาแอลกอฮอล์มาใส่ไส้แล้วก็ เอามาใส่ถ้วยครับ ตัวนี้ แล้วก็จุดครับ ปิดฝาให้แน่นครับ ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น แล้วก็ เหมือนกันครับ เอาสูบไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันกินลมอะครับ อันนี้ก็ทำการเผาเหมือนกันครับ เผาไส้ ไส้จากขาวๆก็จะค่อยๆดำ ค่อยๆดำ จนดำไปทั้งลูกอะครับ แล้วจากนั้นก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกอะครับ เนี่ยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ เราต้องเผาหลักให้ร้อนเลยครับ เมื่อหลักร้อนแล้วกระบวนการจุดนี่ก็คือเวลาเราจุดเนี่ย ไฟก็จะไม่ลุกท่วมหัวตะเกียงครับ ไฟจะไม่ลุกท่วมหัวตะเกียงเลยครับ แล้วก็จะใช้งานได้ดีครับ ไม่ต้องรีบครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ นี่เห็นไหมครับ ไส้จากดำทั้งลูกก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาว จนขาวไปทั้งลูกอะแหละครับ แต่ก็ใจเย็นอย่างเดียว แอลกอฮอล์พร่องก็เติมนะครับ คือหลักร้อนเลยเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง ตอนที่เราเปิดวาล์วแป้นบิดนะครับ เสียงลมจะเดินซืดเลยครับ ตะเกียงจะติดเลย แต่ถ้าเปิดวาล์วแป้นบิดแล้ว น้ำมันมันพุ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นฝอย นั่นคือหลักไม่ร้อนครับ แค่นั้นเองครับ หลักการง่ายๆ คือเอาง่ายๆนะครับ เผาหลักให้ร้อนเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ ใจเย็นๆ ใจเย็นอย่างเดียวเลย ไม่ต้องรีบ เนี่ยครับ ก็เริ่มสูบนะครับ เสียง เช็ควาล์วครับ มันกินลมก็จะดังอึดอึดอึดเลยครับ ยังไม่ได้เปิดวาล์วแป้นบิดนะครับ แทบจะติดเองเลยครับ เปิดครับ เห็นไหมครับ ตะเกียงติดแล้วครับ สมบูรณ์นะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งเลยครับ เห็นไหมครับ ตะเกียงทั้งสองตัวจุดติดสมบูรณ์แล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ก็ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ